สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวีดีโอเกี่ยวกับมารยาททางกายเฉพาะด้าน ซึ่งในสังคมมารยาทตามที่สาธารณะเป็นสิ่งที่สำคัญ เช่น มารยาททางกายเฉพาะด้าน ซึ่งมารยาททางกายเฉพาะด้านหมายถึงการแสดงออกทางกาย ที่เป็นการแสดงความสุภาพในเรื่องต่างๆ
เช่น การยืนเคารพ การยืนให้เกียรติ การเข้าพบ มารยาทหน้าประตู การทิ้งสิ่งปฏิกูล การไอและจาม และการสวมหมวกของบุรุษ เรามาชมเหตุการณ์จำลองมารยาทต่างๆ ที่กล่าวไปข้างต้นดังต่อไปนี้ค่ะ
เชิญค่ะ การยืนเคารพ เป็นวัฒนธรรมเรื่องการยืนเคารพธงและเพลงในพิธี เช่น การยืนเคารพธงชาติ ขณะมีการชักธงขึ้นเสาหรือลงจากเสา ไม่ว่าจะมีเพลงชาติบรรเลงหรือไม่ก็ตาม เมื่อชักธงขึ้นหรือลงเสร็จ ให้คำนับโดยการก้มศีรษะทั้งชายและหญิง การยืนให้เกียรติ เมื่อมีผู้มีเกียรติของงานเข้ามาในที่ประชุมหรือบริเวณงาน ผู้ที่ชุมนุม ณ สถานที่นั้นควรลุกขึ้นให้เกียรติและนั่งลงเมื่อผู้มีเกียรตินั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว และทำแบบนี้อีกครั้งเมื่อประธานออกจากงาน
เชิญนั่งครับ ก็จบการประชุมเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ
การเข้าพบ เป็นมารยาทที่เราจะต้องเคาะประตู เป็นการขออนุญาตก่อน และคอยจนกว่าจะได้รับการเชิญให้เข้าไป
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ เชิญค่ะ
มารยาทหน้าประตู ไม่ว่าจะเป็นประตูห้อง ลิฟต์ รถยนต์ อาคาร ร้านค้า เป็นมารยาทสำคัญที่บุรุษจะต้องเปิดทางให้สตรีเข้าไปก่อน
รอด้วยค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
การไอและจาม ต้องมีผ้าหรือกระดาษปิดปาก และพยายามให้เสียงไอและจามเบาที่สุด กระดาษปิดปากถือเป็นสิ่งปฏิกูล ต้องทิ้งในที่รองรับขยะเท่านั้น การทิ้งสิ่งปฏิกูล ไม่ควรทิ้งสิ่งปฏิกูลลงพื้น ควรทิ้งในที่รองรับ เช่น ถังขยะเท่านั้น ถ้าไม่มีที่ทิ้ง ต้องเก็บติดตัวไปจนกว่าจะหาที่ทิ้งได้ การสวมหมวกของบุรุษ ไม่ว่าในโอกาสต่างๆ เมื่ออยู่ต่อหน้าสตรีควรถอดหมวกออก และจะไม่สวมหมวกจนกว่าสตรีจะเอ่ยเชิญให้สวมหมวกต่อไป
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ก็ได้
ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนของมารยาททางกายเฉพาะด้าน เพื่อแสดงความสุภาพต่อบุคคลตามที่สาธารณะ ที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ง่าย ๆ
ค่ะ หวังว่าทุกคนที่ได้รับชมวิดีโอนี้ จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ค่ะ วิดีโอของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย